อุ้ย พี่น้องเบิ่งดูครับ เห็ดผึ้งนกยูงกำลังออกคือกันนะ อู้ ดอกบักใหญ่เลย เห็ดก็น่าจะออกดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่าวบ่เห็นแม่พี่น้อง เห็ดชนิดนี้บ่ค่อยเข้าไฟเนาะ ถ้าหายามมื้อเช้าสิเห็นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ ดอกงามๆ ด้วยครับเห็ดกอ พอแล้วพี่น้อง <laughs> กูกำลังออกคือกันครับนี่ ดอกน้อยๆ สวัสดีครับผม ยินดีต้อนรับสู่ช่องวิถีคนมักเลาะเนาะพี่น้องเนาะ กะหลังจากที่บ่ได้พบพ้อกัน อู้ ถือว่าโดนเลยเนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับที่ขึ้นมาเลาะโคกครับ ที่บ่าวได้ขึ้นมาเลาะโคกเนาะ เพราะว่าก่อนหน้าเนี่ย หว่างสองสามมื้อหว่างหั้นนี่แหละครับ บ่าวกะปลูกบักแตงครับพี่น้อง ปีนี้บ่าวปลูกบักแตง ก็เลยบ่ทันได้มีเวลาขึ้นมาเลาะโคกเนาะ พอดีกันแล้วมื้อนี้เลยครับ แล้วปั๊บเฮากะได้ยินข่าวแว่วๆ ว่าเห็ดผึ้งออกพี่น้อง เฮากะกินข้าวอาบน้ำขึ้นมาเลยครับ กะขึ้นมาฮอดโคกมื้อนี้กะตี 4 เนาะพี่น้องเนาะ กะสิเป็นคลิปแรกของเดือนกรกฎาคม <laughs> พ.ศ. 2568 ครับ ออกแท้บ่แท้ กะต้องลุ้นกันเบิ่งล่ะพี่น้องเนาะ อย่าให้คนตั๋วได้ ได้ยินข่าวว่ามีคนได้ลงไปซั่นดอกว่าเห็ดผึ้งมันออก เฮากะ โอ้ คันสินอนน่ะคือสินอนบ่หลับดอกพี่น้อง เพราะว่าจอบมาโดน ถ่ามาโดนแล้วเนาะ เห็ดปีนี้ค่อนข้างที่จะออกยากแน่ครับ แต่ว่ามื้อนี้เดี๋ยวก็ฮู้ว่าออกบ่ออกครับ ขึ้นมาผู้เดียวครับมื้อนี้ หมายของเฮากะเขาบังเหย อำเภอเทพสถิต จังหวัดชัยภูมินะครับ เฮากะบ่สามารถที่จะบอกหมายหรือบอกพิกัดได้ชัดเจนเกินไปกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นเทศกาลท่องเที่ยว หวังว่าพี่น้องคงสิเข้าใจครับ เจ้าหน้าที่เพิ่นกะเตือนๆ อยู่ ถ้าผู้ใดเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับแนวเนี่ย ที่ว่าสิให้คนแตกขึ้นมาเก็บเห็ดเก็บหยังหลายๆ จังซี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเข้าใจเนาะ เอาครับ ลุ้นกันเบิ่งมื้อนี้ ได้ป่นบ่ <laughs> ไปครับไป มาแล้วครับ ดอกแรกแหกหมาน อู้ ออกอีหลีพี่น้อง เห็ดผึ้งเหลืองครับ บ่าวขอแก้เวลาเด้อพี่น้อง บ่าวบอกเวลาผิดครับ <laughs> ขึ้นมาฮอดโคก 4 ทุ่มพี่น้อง มาครับ ดอกแรกแหกหมานของเฮา เห็ดผึ้งเหลือง บางพื้นที่เพิ่นกะสิเอิ้นเห็ดผึ้งเขาใหญ่ครับ นี่ครับกำลังออกเลย อย่างแซ่บอย่างหวานครับเห็ดผึ้งชนิดนี้ นะครับ บ่าวสิบ่จ่งเด้อพี่น้อง ส่ำใดส่ำหนึ่งครับ เพราะว่าหมายนี่มันบ่แม่นหมายลับบ่าวเนาะ อุ้ย ดอกสวยๆ เลยพี่น้อง เห็ดก็น่าจะออกดีอยู่ครับ แต่ว่าบ่าวบ่เห็นแหมพี่น้อง เห็ดชนิดนี้บ่ค่อยเข้าไฟเนาะ เดี๋ยวหาอีกจักหน่อยบ่าวก็ว่าสิก่อไฟนอนเล่นอยู่นี่แหละครับ ถ้าหายามมื้อเช้าสิเห็นดีกว่าเนาะพี่น้องเนาะ นอนโคกครับมื้อนี้นอนป่าเลย โอ้ย พี่น้องเบิ่งดูครับ เห็ดผึ้งนกยูงกำลังออกคือกันนะ อู้ ดอกบักใหญ่เลย แนมเห็นยากอีหลีพี่น้อง ครับพี่น้องเบิ่งผลงานเห็ดโคกนี่เนาะครับเนาะนี่ กะที่แรกเขาก็ว่าสินอนอยู่โคกนี่แหละพี่น้อง บัดนี้ฝนมันตกครับนี่ ฝนกำลังรินลงเม็ดเลย เฮาเลยว่าสิไปนอนบ้านครับ แล้วก็สิถือโอกาสย้ายโคกเลยครับ เพราะว่าโคกนี่เห็ดออกดอนเดียว ย่างมาเบิ่งอีกดอนฝั่งหนึ่งนั่น ไฟมันไหม้ครับ มันบ่ออกเนาะ นี่ก็ถือว่ากำลังสิออกอยู่ เฮาก็เลยว่ามื้อหน้าจั่งสิมาใหม่เนาะ โคกนี่ เดี๋ยวเฮากลับไปนอนบ้านกะสิพบพ้ออีกเทื่อนึงก็น่าจะเป็นขอนแจ้งแหละครับ เดี๋ยวเฮาสิย้ายโคกเนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งโคกใหม่ละหามันออกดีกว่าโคกนี่เนาะ หลังจากที่เฮากลับไปพักผ่อน นอนตื่นขึ้นพี่น้อง ย้ายโคกมา มาฮอดโคกนี่เกือบตี 5 ครับ <laughs> นี่เห็ดชุดแรกของโคกนี่เป็นเห็ดก่อแดงครับ บ่าวเปลี่ยนกระตานำครับ <laughs> กระตาหน่วยนั้นมันใหญ่โพด เห็ดออกบ่หลายเอาหน่วยส่ำนี้พอครับนี่ เห็ดแต่ละโคกออกบ่คือกันครับ โคกนี่เป็นเห็ดกอ แต่ว่าก็บ่แน่ครับ เห็ดผึ้งก็อาจจะออกคือกัน เฮาอาจสิบ่ทันเห็นเนาะ ย่างคราวเดียวก็สิแจ้งแล้วพี่น้อง ดอกงามๆ เลยครับเห็ดกอ เห็ดกอครับ ตุ่มๆ เลย อุ้ย ตุ่มนี่งามๆ ครับ อันนี้เห็ดหน้าขาวครับพี่น้อง ยังนำหาเห็ดผึ้งบ่ทันพ้ออยู่ครับ สวัสดีตอนเช้าครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็แจ้งแล้ว หาคราวเดียว เบิ่งผลงานโคกใหม่ของเฮา <laughs> ได้แต่เห็ดกอครับ บ่กี่ดอกหรอกเนาะ เห็ดผึ้งยังบ่ทันได้เห็นครับ ใครซะ กลับไปหาโคกที่เฮาขึ้นไปเบิ่งบ่องหัวค่ำหมดเนาะ ยังสิมีเห็ดผึ้งอยู่พี่น้อง <laughs> แต่ว่าก็บ่แน่หรอกครับ ก็ย่างไปเรื่อยๆ โคกนี้ก็อาจจะมีคือกันเนาะ บ่ทันแจ้ง อาจสิบ่ทันเห็น เพราะว่าเห็ดผึ้งค่อนข้างที่จะส่องหายากนะครับ นะครับ ลุ้นกันเบิ่งครับมื้อนี้ เป็นจั่งใดโคกนี่ มีบ่เห็ดผึ้ง ไปเลยครับ ลุ้นกันไปนำกันเลย แดงแป๊ดดีแต่พี่น้อง เห็ดกอดอกนี่ พอแล้วพี่น้อง <laughs> กูกำลังออกคือกันครับนี่ ดอกน้อยๆ พี่น้องครับ โคกนี่ย่างจนว่าอ้อมแล้ว ได้ส่ำนี้ละ ได้เห็ดก่อเนาะ ได้เห็ดก่อบ่กี่ดอกดอก ก็เห็ดผึ้งสองสามดอก แต่ว่าบ่าวยังบ่ยอมเด้พี่น้อง บ่าวสิไปอีกโคกหนึ่งครับ บ่าวสินำหามันให้ได้ เห็ดผึ้งนี่มันออกโคกใดหลาย <laughs> ชดเชยเลย ถือว่าเป็นการชดเชยเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากที่บ่ได้ย่างโคกมาหลายมื้อ มื้อนี้ย่างให้คุ้มเลยเฮา ไปครับ ไปเบิ่งโคกที่สามกันบาดนี้ สิเป็นจั่งใด <laughs> สิหมานบ่ ตอนนี้กำลังย่างเดินทาง เดินทางย่างกลับรถเนาะ ไปครับ ไปลุ้นกันโคกต่อไป โอ้ ย้ายมาโคกที่สามของเฮา ดอกเดียวก็บ่ได้ <laughs> หมดปัญญาสิไปแล้วพี่น้องเอ้ย คือสิไปต่อบ่ไหวดอกครับ ฮอดสามโคกแล้ว โคกนี่บ่มีหยังเลย ผลงานกะเท่าเก่าแล้วเนาะ กะเอาอันนี้ไปแกงใส่ผลงานเมื่อคืนนี้กะสิได้แกงหนึ่งอยู่ดอกพี่น้อง คลิปกะสิสั้นแน่ละครับ คลิปยาวคลิปสั้นบ่าวกะสิลงเด้อพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้บ่าวบ่มีคลิปสิลงเลย เอาครับ จั่งใดกะเสียไว้ประมาณนี้แหละเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดขอบคุณครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ ไปครับ กลับบ้าน ย่างฮอดรถง่ายบ่นี่เฮา โอ้ ขาล้าอ้อยต่อยเลยพี่น้องเอ้ย